มารู้จักกับอาหาร alkaline กัน เห็นมีเอ่อเขาเรียกว่าสาย diet นะครับ สายที่เขาเน้นเป็นแบบอารมณ์เหมือนกินข้าว หรือว่ากินอาหารนะครับ เพื่อสุขภาพนะเขาเรียกว่าเป็นพวกสายแนว alkaline diet พวกนี้เขาก็จะรู้ว่าเออมันจะมีอาหารประเภทนี้อยู่นะ ที่ทำให้ ปรับสมดุล พี เอช ภายในร่างกายนะครับ ก็เรียกว่าแบบนั้น ซึ่งจริงๆแล้วอาหาร alkaline เนี่ย ถ้าสมมุติจะให้พูดให้ฟังนะครับ จริงๆมันก็คือเป็นอาหารชนิดหนึ่งนั่นแหละนะครับ เป็นอาหารทั่วไป แต่จะเป็นอาหารที่ไม่ค่อยปรุงแต่งนะครับ เช่นนะครับ เราจะกินเป็นผลไม้ตรงๆเข้าไปเลยนะครับ หรือว่ากินเป็นผักสดอย่างนี้เข้าไปเลย ก็ถือเป็นอาหาร alkaline แบบหนึ่งนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ อาหาร alkaline เนี่ยเขาก็จะเป็นอาหารที่ไม่ค่อยผ่านกรรมวิธีที่ทำให้ ความเป็นกรดเบสในร่างในตัวของเขาเนี่ยนะครับ ในตัวของอาหารเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปมากนะ คำถามคือว่าแล้วอาหาร alkaline เนี่ยทำไมมันถึงกินเข้าไปแล้วกลายเป็น alkaline เอาเป็นว่าเดี๋ยวไม่อธิบายอะไรมากมายเอาประมาณว่า ให้ทราบคำหนึ่งครับคำว่า alkaline ash นะครับ alkaline ash อ่าเดี๋ยวเราไปค้นดูใน Google นะคำว่า alkaline ash นะครับว่ามันมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งมันจะมีกลไกในการก่อให้เกิด การเป็น alkaline ขึ้นในร่างกายได้นะครับ ซึ่งอาหาร alkaline ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นเบสเสมอนะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นค่าเป็นด่างนะครับ ไม่ใช่ว่ากินต้องเฝื่อนลิ้น หรือว่าต้องรู้สึกเป็นขมขมฝาดฝาดๆนะครับ จริงๆแล้วอาหาร alkaline เนี่ยมันเป็นอาหารที่มีรสเปรี้ยวก็ได้นะครับ มีความเป็นกรดก็ได้นะครับ หรือมีความเป็นเบสก็ได้ แต่พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันผ่านกระบวนการ เมตาบอลิซึมต่างๆนะครับภายในร่างกายจนกลายเป็นจนมีการปรับสมดุลภายในภายในร่างกายเราให้กลายเป็นเบสขึ้นมานะครับ โอเค ถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามา ดูกันนะว่าอาหาร alkaline เนี่ยที่ในกลุ่ม alkaline diet เนี่ยในสายในสาย diet พวกนี้เขากินมันมีอะไรบ้างนะครับอ้อเดี๋ยวลืมบอกนะครับ จริงๆแล้ว ในเมื่อว่ามีอาหาร alkaline เนี่ยมันก็ต้องมีอีกขั้วหนึ่งใช่ไหมเพราะถ้าเกิดมีขาวต้องมีดำ อาหาร alkaline เนี่ยพอพูดอีกขั้วหนึ่งก็คือเป็น อาหาร acidine หรือว่า acidic diet นะครับ acidine หรือ acidic diet ก็คือเป็นอาหารที่มีความเป็นกรด คือกินเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายจะทำให้เกิดกรดในร่างกายเยอะนะครับอายุตัวอย่างเช่นอาหารที่เป็น junk food อย่างเงี้ยนะครับเบอร์เกอร์แซนด์วิชพิซซ่านะครับไส้กรอกเบคอนอะไรพวกนี้นะมันลมก็ได้นะครับ เนื้อสัตว์ก็ได้นะครับ ไขมันสัตว์นะ คือเนื้อสัตว์จริงๆถามว่าควรกินไหมก็ควรกินนะครับ แต่เนื้อสัตว์มันก็มีบางประเภทที่มีความเป็นกรดน้อยอ่ะอย่างเช่น เนื้อไก่นะครับ เนื้อปลาพวกนี้จะมีความเป็นกรดน้อยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเนื้อหมู เนื้อเอ่อวัวอย่างเงี้ยนะครับ ที่มันมีไขมันแทรกเยอะนะครับ พวกนี้จะมีความเป็นกรดสูงนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันเนาะว่าอาหาร alkaline เนี่ยมันมีแบบไหนมันมีอะไรบ้างนะครับ มาดูประเภทแรกก่อนละกัน ประเภทที่เป็นผักนะครับ ถ้าเป็นผักเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นผักที่มันมีสีเขียว แล้วก็พวกตระกูลกระหล่ำนะครับ อะไรก็ได้ที่เป็นผักที่มีสีเขียวได้หมดเลยครับ เพราะว่านอกจากแค่ว่าตัวความเป็นสีเขียวของมันเนี่ยแล้วมันยังทำให้ เราได้รับประทานแร่ธาตุอื่นๆที่มันจำเป็นร่วมด้วยนะครับ ตัวอย่างอะไรดี เช่นผักเคลนะครับ คะน้าก็ได้นะครับ ที่มีความเป็น acid มีความเป็น alkaline สูง ผักกาดหอมนะครับ ขึ้นช่ายก็ได้นะครับ <coughs> ที่หาง่ายๆเนาะ แต่ถ้าเกิดในฝรั่งเขากินกันเช่นแบบพาสลีย์ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นช่ายฝรั่งนะ ผักเคลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เขากินเป็นแนวฝรั่งฝรั่งกัน แต่ว่าจริงๆแล้วอย่างผัก rocket อย่างเงี้ยเนาะ แต่จริงๆในประเทศไทยเราสามารถหาผักใบเขียวได้ง่ายมากนะครับ กวางตุ้งก็ได้นะครับ ผักบุ้งก็ได้นะครับ ซึ่งมันเป็นผักสีเขียวได้หมดเลยนะครับ ดูต่อครับ ตัวที่เป็น alkaline ตัวที่สองก็คือ ผักที่มันมีอยู่ในตระกูลกระหล่ำนะครับ กระหล่ำปลี กระหล่ำดอกนะครับ บรอกโคลีนะครับ ได้หมดเลยครับ ขอแค่ว่า เป็นกระหล่ำนะครับ ตระกูลกระหล่ำได้หมดเลยนะครับ เพราะพวกนี้เขาจะมีวิตามินเคค่อนข้างเยอะนะครับ มีโฟเลตเยอะ แล้วก็อีกอันนึงคือจะจะบอกว่า ผักบรอกโคลีเนี่ยนะครับ ในท่านชายนะครับ จะแนะนำให้กินนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันจะไปช่วย <coughs> การเพิ่มเขาเรียกว่าเป็นสารตั้งต้นในการสร้าง growth hormone เพราะว่าเขามี L-arginine เยอะนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ อันนี้เริ่มนอกเรื่องนะครับ <laughs> เริ่มไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไร อ่าตัวต่อไปคือผักที่เราเอามากิน เราจะเรียกว่าผักไหม มันเรียกว่าเป็นพืชแล้วกันเนาะ ก็คือเป็นพืชที่เราเอามากินแบบทั้งหัวนะครับ กินทั้งหัวทั้งรากได้อะนะฮะ อย่างเช่นอะไรครับ อย่างเช่น แครอทนะครับ บีทรูทนะครับ radish นะ เผือกก็ได้นะครับ รากบัวก็ได้นะครับ มันเทศก็ได้เนาะ มันม่วงก็ได้นะครับ คือที่มันกินเป็นแบบแนวกินรากกินหัวนะครับ ได้หมดเลย มีข้อดีแค่นอกจากเรื่องเรื่องได้ความเป็นด่างนะครับ ได้ความเป็น alkaline diet เนี่ย ก็คือได้เรื่องลดการเกิดพวกมะเร็งลำไส้ได้นะครับ แล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจนะ ต่อไปกลุ่มต่อไปก็จะเป็นถั่วนะครับ เป็นถั่ว คือบางคน คือสาย diet เนี่ยที่เขาเป็นสาย alkaline diet เนี่ยเขาก็จะมองว่าเนื้อสัตว์เนี่ยเขาจะพยายามแตะให้น้อยที่สุด เขาก็จะไปกินถั่วที่เป็นโปรตีนจากพืชแทนนะครับ ก็เลยเป็น plant plant based protein พวกนี้แทน อ่าอย่างถั่วได้หมดเลยนะครับ อย่างอะไรบ้างครับถั่วเนี่ย เอ่อ ถ้าเป็นอีสานเรียกว่าถั่วบักถั่วดินนะครับ <laughs> จริงๆก็คือถั่วลิสงนะครับ ถั่วลิสงมีอัลมอนด์ก็ได้นะครับวอลนัทก็ได้ มะม่วงหิมพานต์ก็ได้ครับ ราคาถูกนะเออคำถามคือว่าแล้วอย่างถั่วฝักยาวได้ไหมได้ครับได้เหมือนกันเพราะว่า ถั่วฝักยาวชื่อเป็นถั่วนะครับแต่จริงๆก็คือเป็นผักใบเขียวนะครับเป็นเป็นพืชแบบเป็นเป็นผักที่มีสีเขียวนั่นเองนะครับก็คือสามารถกินได้เหมือนกัน ดังนั้นคือใน ท่านไหนที่มาสนใจในทางด้านฝั่ง alkaline diet เนี่ยก็ลองดูนะครับจริงๆแล้วถามว่า เเคยไปค้นงานวิจัยมันเคยมีมารองรับนะครับเกี่ยวกับเรื่องการการกินพวก alkaline diet พวกนี้ด้วย แต่จริงๆแล้วเนี่ยในมุมมองของหมอเนี่ยหมอมองว่าอาหารที่เป็น alkaline diet เนี่ยมันเหมือนกับ อาหารที่เป็นไม่ผ่านการปรุงแต่งนะครับแล้วมันเป็นการกินสดๆจาก พืชชนิดนั้นๆเลย หรือว่าอาหารชนิดนั้นๆเลยนะครับแต่ความเป็นจริงไม่ควรจะกินสดๆนะอย่างเช่นนะครับถั่วกินสดไม่ได้นะครับมีพิษนะครับ เอ่อควรจะต้มก่อนใช่ไหมเออคือก็ต้องเลือกด้วยนะครับว่าไหนที่กินสดได้กินสดไม่ได้นะครับ ก็เน้นให้เน้นให้เกิดความปลอดภัยต่อร่างกายมากที่สุดเนาะ อ่าโอเคงั้นคิดว่าก็น่าจะเพียงพอกับความรู้นะครับในวันนี้นะเป็นความรู้เล็กน้อยๆนะฮะกับคนที่สนใจเรื่อง alkaline diet นะครับแล้วก็พยายามห่างพวกที่เป็นกลุ่ม acid diet เยอะๆนะครับหวังว่าทุกท่านจะมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้อายุยืนนะแข็งแรงอายุยืนนะครับขอบคุณมากนะครับยังไงฝากกดติดตามช่อง CHATCHAI MD นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ